เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงชะตาดีอย่างต่อเนื่อง ดวงมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แม้ว่าจะมีเรื่องต้องรอจ่ายอยู่ แต่ถ้าวางแผนการเงินดีแล้วก็จะไม่มีปัญหา มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินที่คุณคาดหวังเอาไว้ แถมคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงานอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องขัดใจกันเล็กๆ ลองเคลียร์กันด้วยเหตุผลจะทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอและทำความรู้จักกับใครบางคนในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณจะสมหวังเกินกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ รายได้รับไม่ขาดมือ แต่ช่วงนี้คุณควรระวังเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบกับคนใกล้ตัวด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี แถมจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะเหนื่อยช่วงแรก แต่สักพักก็จะลงตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าจะไม่บอกรักกันบ่อยครั้ง แต่คุณก็ยังจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันส่วนคนโสดจะได้เจอคนโสดโปรไฟล์ดีฐานะดี แถมยังมีรสนิยมที่ใกล้เคียงกับคุณอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินคุณจะกำลังได้รับเงินก้อนใหญ่ จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ยิ่งช่วงนี้ใครทำงานเสริมก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างดีเยี่ยม เรื่องของการงาน การงานของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น เรื่องที่น่ายินดีกำลังจะเกิดขึ้น ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหนักนิดเบาหน่อยก็ยอมยอมกันไปบ้าง หากยอมลดทิฐิลงความรักก็จะกลับมาดีอีกครั้ง ส่วนคนโสดยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสละโสด รักแท้กำลังจะเดินทางเข้ามาแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินเข้ามาตลอดไม่ขาดมือ แถมยังมีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกหลายช่องทางเรื่องของการงาน การงานของคุณแต้มบุญของคุณที่สะสมมานานเริ่มทำงานแล้ว งานใดที่คุณตั้งใจไว้ ตอนนี้ก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแทบไม่มีปัญหากวนใจ ทั้งสองคนรักเดียวใจเดียวเหนียวแน่นจนใครๆต่างอิจฉาส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ศีลเสมอกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากมายจากการทำงานหลักและงานเสริม ยิ่งโหมทำงานแบบรัวๆยิ่งมีโอกาสร่ำรวยในวันข้างหน้า เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จและความก้าวหน้าของคุณจะมีมาก เหนื่อยมากแค่ไหนก็ไม่มีปัญหา เพราะช่วงนี้ดวงการงานของคุณดี ต่อให้เอา10ล้อมาฉุดก็ไม่อยู่แล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างเป็นพลังให้กันและกันเสมอ แม้จะเถียงกันบ้างก็ตามส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พูดคุยเรื่องการทำงานมากกว่า ส่วนเรื่องรักต้องรอไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามาก หาเงินได้มาก คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หากจะลงทุนทำอะไร ควรลงทุนแต่น้อยเพราะจะได้กำไรที่ดี เรื่องของการงาน การงานถือว่าดีมากในช่วงนี้เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคปัญหาต่างๆก็เริ่มลดน้อยลงหากทำงานก็ต้องติดต่อเจรจาและจะต้องเดินทางถึงจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีหลายเรื่องที่คิดไม่เป็น หรือคิดไม่ตรงกัน แต่ลองปรับความเข้าใจกันดูทุกอย่างก็จะดีขึ้นคนโสดตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณยังไม่มีรักแท้เข้ามาทักทายเสียทีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินหากวางแผนการเงินดีแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเพราะดวงการเงินของคุณกำลังจะเข้ามาในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวเรื่องของการงานช่วงนี้ปล่อยวางเรื่องความเครียดลงไปเสียที เพราะเจองานโหด งานหินโปรเจกต์ยากๆ แต่ขอให้คุณวางใจทุกอย่างเพราะคุณสามารถจัดการได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม ส่วนคนโสดความรักจะพุ่งเข้าไปใส่แบบไม่ทันตั้งตัว แถมมีโอกาสจะได้พัฒนาความรักจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจในที่สุด ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ